เดี๋ยวจะอ่านบัญญัติผู้เจ้าให้ดู
ค่ะ
นะ ใน ฉบับหลวงภาษาไทยเล่มที่เจ็ดนะ บอกภิกขุทั้งหลาย บุคคลสิบจำพวกนี้ อันภิกขุไม่ควรไหว้ คือ ภิกขุ ผู้อุปสมบทก่อน ไม่ควรไหว้ภิกขุผู้อุปสมบทภายหลังหนึ่ง ไม่ควรไหว้ อนุปสัมบัน หนึ่ง อนุปสัมบันแปลว่าอะไร ผู้ที่ไม่ใช่นักบวช ผู้ที่เป็นนักบวช ในธรรมวินัยของพระศาสดา มีอยู่สองพวกคือภิกขุกับภิกขุณี จบแล้ว สามเณรก็ไม่ใช่สามเณรีก็ไม่ใช่สิกขมานาก็ไม่ใช่ ยังไม่ได้จัดเป็นอุปสัมบัน จัดเป็นอนุปสัมบัน นะยังไม่เป็นนักบวช
ค่ะ
บุคคลต่อมาคือ ไม่ควรไหว้ภิกขุ นานาสังวาสผู้แก่กว่าแต่ไม่ใช่ธรรมวาที นะ อยู่ต่างที่กันแก่กว่าแต่ ไม่เป็นธรรมวาทีพูดไม่เป็นธรรม บุคคลต่อไป ไม่ควรไหว้มาตุคามหนึ่ง มาตุคามก็คือผู้หญิง นะ
ผู้หญิงใช่ไหม
อ่าผู้เจ้าห้าม มาเรียกมาตุคาม ข้อต่อไปไม่ควรไหว้บันเดาะหนึ่ง บันเดาะไม่ควรไหว้
กระเทย
บุคคลต่อไปไม่ควรไหว้ภิกขุผู้อยู่ปริวาสหนึ่ง ภิกขุผู้อยู่ปริวาสก็คือภิกขุที่ ต้องความผิด อาบัติสังฆาทิเศษ สิบสามข้อ ข้อใดข้อหนึ่งหรือหลายข้อ แล้วปกปิดไว้ นะต่อมามาเปิดเผย ก็ต้องอยู่ปริวาส สิ้นวันเท่าที่ปกปิดไว้นั้นคือต้องถูกลงโทษ
อืมค่ะ
อยู่ปริวาสเสร็จ ต้องประพฤติมานัตหกราตรี ประพฤติมานัตหกราตรีคือโทษมาตรฐานถ้าไม่ปิด บุคคลภิกขุอย่างเนี้ยพระเจ้าบอกภิกขุปกติเนี่ยไม่ควรไปไหว้ บุคคลต่อไป ไม่ควรไหว้ภิกขุผู้ชักเข้าหาอาบัติเดิม ในระหว่างที่อยู่ปริวาส สมมติอยู่ปริวาสหนึ่งเดือน หรือประพฤติมานัตหนึ่งหกราตรี แล้วกลับไปต้องความผิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะ บุคคลต่อไป ภิกขุไม่ควรไหว้ภิกขุผู้ ผู้ควรมานัต ก็คือภิกขุที่กำลังอยู่ประพฤติมานัต หกราตรี นะคือต้องอาบัติหนักสังฆาทิเศษ นะเป็นอาบัติที่แก้ได้แต่ต้องแก้ตามกระบวนการที่พุทธเจ้าบัญญัติ นะ
อืมค่ะ
นี่ก็ไม่ควรไหว้ บุคคลต่อมา ภิกขุเนี่ยไม่ควรไหว้ภิกขุผู้ประพฤติมานัต ภิกขุผู้ควรประพฤติมานัตคืออยู่ปริวาสครบแล้ว ควรจะได้รับประพฤติมานัตแล้วจังหวะระหว่างรอตรงนั้นน่ะก็ยังไม่ควรไหว้ และขณะที่เขาอยู่ประพฤติมานัตก็ไม่ควรไหว้ นะแม้เขาจะมี การอุปสมบทก่อน บุคคลต่อไปคือ ไม่ควรไหว้ภิกขุผู้ควรอัพภาน เมื่อประพฤติปริวาสแล้ว อยู่ปริวาสแล้วประพฤติมานัตแล้ว ก็สมควรที่จะรับเข้าหมู่ การรับเข้าหมู่นั้นต้องการภิกขุยี่สิบรูป มาสวดอัพภานเพื่อรับภิกขุนั้นเข้า เป็นภิกขุปกตตะคือภิกขุปกติ ในระหว่างที่มีการอัพภานนั้นเนี่ย ก็เป็นภิกขุผู้ภิกขุต่างๆไม่ควรไปไหว้ นะ บุคคล นะ สิบจำพวกนี้แลอันภิกขุไม่ควรไหว้